แอน สิเรียม 51 กะรัตควงลูกสาวอวดหุ่นสวย ถูกครหาเกาะสามีฝรั่ง แต่งรอบ 3 ถูกคนมองเกาะฝรั่งกิน แอน สิเรียม 51 กะรัตควงลูกสาวอวดหุ่นสวย แอน สิเรียมควงสามีและลูกสาวนนนี่ เปิดเส้นทางความรักกว่า 10 ปี ที่แรก พร้อมเคลียร์ดราม่าเกาะสามี นักแสดงเจ้าบทบาทแอน สิเรียม ควงสามีนักธุรกิจ จัสติน วัย 61 ปี และลูกสาวนนนี่ มาเปิดตัวพร้อมหน้าพร้อมตาที่แรก งานนี้เจ้าตัวยังเผยเส้นทางความรักกับสามี นักธุรกิจที่ยาวนานกว่า 10 ปี พร้อมเคลียร์ทั้งข่าวเมาส์ แอนเกาะสามี แถมประเด็นของลูกสาว แต่งงานสายฟ้าแลบ แต่งงานกันมาตอนนี้ยังสวีทอยู่ ไม่ค่อยสวีทเท่าไหร่นะคะ ประมาณกลางๆ ไม่ค่อยเห็นคุณจัสตินออกทีวี หลังๆก็เยอะนะคะ แต่ว่ามานั่ง talk นั่งคุยแบบนี้ ไม่มี ดูสิเกรงเป็นหุ่นเลย พี่แอนให้มาเป็นพิธีงานหมั้น แต่ขอห้ามโพสต์ลงสื่อ ณ ตอนนั้นทำไมถึงเก็บเรื่องไว้ ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเก่งๆ แล้วเราไม่ได้แต่งงานครั้งแรก ก็เลยไม่อยากให้ใครเห็นเท่าไหร่ แล้วสามีก็เป็นคนต่างชาติด้วย จริงๆ แล้วแอนไม่ชอบฝรั่งเลย เป็นลูกครึ่งนะ แต่ว่าแอนไม่ชอบ เจอกันยังไงถึงมาพบรักกัน ไปเจอที่รีสอร์ทเขา เห็นว่าเจอครั้งแรกคิดว่าเขาเป็นเกย์ ใช่ๆ แบบว่าน่าจะสองอย่าง ทั้งชอบผู้หญิงและผู้ชาย ก็ถามเขา คิดเขาเป็นเกย์ เพราะเขาสำอาง อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจลองคุยกับคนนี้ เขาเขียนอีเมลจีบแอนอยู่เป็นปี แอนก็งง จีบทางอีเมล ยากจังเลย ภาษาศัพท์เป็นทางการมาก พี่แอนอยู่ในที่สาธารณะ แต่งงานปุ๊บดราม่าเลย ก็มีค่ะ หลายๆคนพูดว่าพี่โดน gossip โดนบูลลี่เยอะเหมือนกัน หลายๆคนพูดว่า ใช่สิ มีสามีฝรั่ง แต่เขาไม่ได้ใช้คำว่าสามี ก็ทำอย่างนี้เกาะสามีกิน ไม่ต้องทำงานแล้ว ก็โดนยกเหมือนกัน เพราะโดนสังคมทั่วๆไป ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นอะไรที่เปิดแล้วก็ตาม แต่ว่าลึกๆมันก็มีนิดนึงอยู่อีกระดับหนึ่ง บางทีอาจจะไม่เป็นคำพูด แอนมองว่าคนเราเกิดมาก็เป็นคนเหมือนกัน ไม่ว่าจะชาติไหนภาษาไหน ก็เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน แล้วความรักไม่ใช่เด็กๆแล้ว